กระทรวงสาธารณสุขนะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลวันนี้ก็เป็นประธานในการประชุมเลยนะคะ ถึงแนวทางในการผ่อนปลนมาตรการต่างๆ ก็เนี่ยค่ะเป็นภาพที่ออกมานะคะ คุณอนุทินเนี่ยประชุมร่วมกับทีมแพทย์นะคะ จากโรงพยาบาลต่างๆ จากมหาวิทยาลัยต่างๆ มาระดมสมองกัน พูดถึงเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ตอนนี้นะคะภายหลังการประชุมเนี่ยมีการหารือตรงกันค่ะว่าตอนนี้เราควรจะเปลี่ยนจากวิกฤตโควิดในปัจจุบันเป็นการเปลี่ยนผ่านกลับไปใช้ชีวิตที่เป็นแบบกึ่งปกตินะคะ คืออาจจะไม่กลับไปเหมือนเดิมแน่นอน แต่ว่าเราจะกลับไปแบบกึ่งปกติ ก็คือจะผ่อนคลายจากการล็อกดาวน์เป็นแบบ new normal นะคะ ทีนี้ก็มีการพูดคุยกันถึง ห้า เงื่อนไข ถ้าหากว่าเราจะผ่อนคลายมาตรการต่างๆเนี่ย เราต้องดำเนินการตาม ห้า เงื่อนไขนี้ก่อน ไปดูเงื่อนไขแต่ละข้อกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราจะทำได้ไหมนะคะคุณผู้ชม ข้อแรกคือเพิ่มเรื่องของความเข้มงวดค่ะ ถ้าหากว่าเรากลับมาแล้วเป็นลักษณะแบบกึ่งปกติเนี่ยนะคะ จะต้องมีการคัดกรองที่เข้มงวดยังคงต้องทำอยู่ ก็คือคัดกรองทั้งเรื่องของคนเข้าประเทศนะคะ การกักตัวสำหรับคนที่เดินทางมาก็จะต้องมีการกักตัวยังคงอยู่ที่ สิบสี่ วัน กลุ่มจังหวัดต้องมีการค้นหาผู้ติดเชื้อในกลุ่มเสี่ยงที่อยู่กันแออัดค่ะ แล้วก็มาตรการนี้ลดหย่อนไม่ได้เลยนะคะ ยังไงก็ต้องเข้มงวดในเรื่องของการคัดกรองต่างๆ ส่วนข้อสองค่ะ คนไทยทุกคนทุกสังคมนะคะ ทุกพื้นที่ต้องมีความรู้ในเรื่องของการป้องกันตัวเองค่ะ ก็คือจะต้องใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็งดการไปชุมนุมกันตามสถานที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตจะไม่เหมือนเดิม แต่ว่าเราก็จะต้องช่วยกัน นี่คือข้อที่สองนะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะ ภาคธุรกิจตอนนี้อย่างที่เราทราบกัน คนตกงานเนี่ยมีตั้งแต่หลัก เจ็ด ล้านคนจนถึง สิบ ล้านคนเลยนะคะ ภาคธุรกิจต้องมาปรึกษามาหารือกันค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีการหารือกันว่ากิจการใดที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อสูง กิจการใดที่เสี่ยงกลาง อย่างห้างสรรพสินค้าเนี่ยถือว่าอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงกลางนะคะ หรือว่ามีความเสี่ยงต่ำ ก็จะต้องปรับธุรกิจหรือว่ากิจการต่างๆให้มีความเสี่ยงลดน้อยลงที่สุด สี่ค่ะ กิจการบางอย่างถ้าหากว่ามีความเสี่ยงสูง อย่างเช่นที่ไหนบ้าง สถานบันเทิง อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ผับ บาร์ คลับ คาราโอเกะต่างๆ กลุ่มเหล่านี้ยังคงเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงอยู่ อาจจะต้องยังคงปิดต่อไปนะคะ คือการเปิดเนี่ยเราจะพิจารณาไม่ได้เปิดทั้งหมด แต่ว่าเปิดแบบพิจารณา ถ้าหากว่ากลุ่มไหนที่เสี่ยงน้อยหรือว่าเสี่ยงกลางเนี่ยเริ่มทยอยเปิดได้ ด้วยการคัดกรองคนด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่เสี่ยงสูงๆ คลับบาร์ คาราโอเกะ สถานบันเทิงต่างๆเนี่ยค่ะ อาจจะต้องพิจารณาปิดต่อไปก่อนนะคะ ส่วนข้อห้าค่ะก็คือการลงไปมอนิเตอร์ในพื้นที่ในชุมชนต่างๆนะคะก็จะต้องเฝ้าระวังกันอย่างเรียลไทม์เลยถ้าหากว่าเหตุการณ์เป็นปกติก็ยังคงเดินหน้าต่อไปแต่ถ้าหากว่าพื้นที่ไหนเริ่มจะดูแล้วไม่ค่อยดีหรือว่ามีการเตือนกันแล้วเนี่ยนะคะก็จะต้องชะลอค่ะแต่ถ้าจังหวัดไหนถึงขั้นว่าเริ่มอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมีการแพร่เชื้อเพิ่มขึ้นกลับมาคล้ายๆเดิมก็จะมีการหยุดทันทีนะคะแล้วก็กลับไปกึ่งล็อกดาวน์แบบเดิมนี่คือห้ามาตรการของไทยนะคะเท่าที่ตอนนี้เรามีการพิจารณากันว่าถ้าหากจะกลับมาใช้ชีวิตแบบกึ่งปกติสามารถออกไปข้างนอกได้ห้างสรรพสินค้าเปิดได้พื้นที่ร้านขายของชุมชนต่างๆเริ่มทยอยเปิดได้แล้วเนี่ยจะต้องมีมาตรการอะไรบ้างนะคะนี่ก็คือห้ามาตรการที่มีการพูดคุยกันออกมา ซึ่งทางท่านที่ประชุมนะคะก็บอกว่าถ้าหากว่าเราทำห้าส่วนนี้ได้ก็มั่นใจว่าเราจะเดินต่อไปข้างหน้าค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีการจัดกลุ่ม สามสิบสอง จังหวัดแรกที่ไม่มีผู้ป่วยเลยในรอบ สอง สัปดาห์นะคะถือว่าจังหวัดเหล่านี้มีการติดเชื้ออยู่ในระดับต่ำก็จะทยอยเปิดก่อนนะคะคาดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้แต่ว่าปลายเดือนนี้ก็คือเมษายนค่ะอาจจะทดลองใน สามถึงสี่ จังหวัดก่อนถ้าหากว่าดีขึ้นก็จะมีการขยายไปเรื่อยๆในจังหวัดที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนเรื่องของการเปิดห้างหลายคนก็ถามเอ๊ะจะกลับมาเดินห้างได้หรือยังนะคะอยากจะไปซื้อของอยากจะไปช้อปปิ้งกันนะคะตอนนี้นายแพทย์คำนวณ อึ้งชูศักดิ์ค่ะที่ปรึกษาด้านวิชาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าห้างสรรพสินค้าร้านค้าต่างๆถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงปานกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการเปิดแล้วจริงๆก็จะต้องกำหนดค่ะว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีคนเข้าไปในห้างได้กี่คนนะคะที่สำคัญเข้าไปแล้วก็ยังคงต้องเว้นระยะห่างทางสังคมกันอยู่ไม่มีการมาจัดลดราคาจัดนาทีทองอันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าจะเป็นการดึงคนให้มารวมกันเยอะๆส่วนห้องน้ำจุดเล็กๆต่างๆในห้างเนี่ยค่ะก็จะมีการหารือกันเพื่อดูมาตรฐานนะคะถ้าหากว่าผ่านก็จะเสนอไปให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดที่มีผู้ว่าเป็นประธานถ้าจังหวัดเห็นว่าสถานการณ์จังหวัดดีขึ้นแล้วก็เริ่มทำได้แล้วก็ผ่อนปรนได้บ้างแล้วเหมือนกันนะคะนี่คือความชัดเจนที่ออกมาล่าสุดตอนนี้นะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนพฤษภาค่ะคุณผู้ชมที่บางจังหวัดจะเริ่มทยอยกลับมาใช้ชีวิตแบบกึ่งปกติกันได้บ้างแล้วนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือสถานที่ต่างๆสถานที่พยาบาลสถานที่ที่เป็นสถานเสริมความงามเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะจะกลับมาเปิดเมื่อไหร่ล่าสุดตอนนี้ค่ะคือมีข่าวออกมานะคะว่าถ้าเป็นกลุ่มของ ทันตกรรมหรือว่าคลินิกทันตกรรมเนี่ยก็ยังสามารถเปิดได้แล้วนะคะ ต้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วย เวลาทำฟันคุณหมอจะต้องมีน้ำลายของผู้ป่วยที่กระเด็นออกมาโดน ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นการแพร่เชื้อได้ง่าย ก่อนหน้านี้ก็มีบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นหมอฟัน เขาต้องกักตัวเพราะว่าคนที่มาทำฟันเนี่ยไม่ยอมแจ้งล่วงหน้าว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะกลับมาเปิดได้แล้วค่ะในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม แต่ว่าทางด้านของทันตแพทย์ก็จะต้องใส่หน้ากากแบบ เอ็น เก้าห้า นะคะ สวมหน้ากากแบบกระจังหน้าหรือว่าเฟสชิลด์ด้วยนะคะ ก่อนรักษาพยาบาล ต้องมีการตรวจคัดกรองจนแน่ใจเรื่องของการรักษาแล้วก็ความปลอดภัยของแพทย์เองนะคะ ก็คาดว่าเดี๋ยวจะกลับมาแล้วแหละ ตรงช่วง ตรงช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนสถานที่ต่างๆ อย่างเช่น อย่างเช่น การไปหาหมอนะคะ ผู้ป่วยที่ไม่มีอาการรุนแรง เป็นโรคเรื้อรังทั่วไปค่ะ ก็จะมีการแบ่งผู้ป่วยเลยนะคะ คุณผู้ชมจะดูว่าผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในอาการป่วยระดับไหน อันนี้คือผู้ป่วยโรคทั่วไปที่ไม่ใช่โควิด สิบเก้า นะคะ จะแบ่งออกเป็นสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงค่ะ ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มอาการสีเขียวเนี่ยก็จะให้มารับยาปกติค่ะ แล้วก็เป็นการส่งยาต่อเนื่องทางไปรษณีย์ต่อนะคะ หรือว่าถ้าจะต้องมีการเจาะเลือดค่ะ ก็จะเจาะในห้องปฏิบัติการใกล้บ้านได้ มีการพูดคุยกันแบบระบบวิดีโอคอล ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการทำแล้วนะคะ ผู้ป่วยหลายคนก็บอกว่าชอบเหมือนกัน เพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทาง ส่วนสถานบริการที่เป็นสถานพยาบาลต่างๆ อย่างเช่นห้องผ่าตัดนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการปิดออกไป หรือว่าเลื่อนออกไปบ้างค่ะ ก็จะมีการเปิดในส่วนของห้องที่มีความจำเป็นนะคะ จะต้องผ่าตัด มีการแยกห้องผ่าตัดหนึ่งห้อง แล้วก็จัดทำเป็นห้องความดันลบหนึ่งห้องนะคะ ส่วนผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องทำการผ่าตัดก็ให้มีการรับตัวผู้ป่วยก่อน ตรวจคัดกรอง สามถึงสี่ วัน ถ้าหากว่ามาตรวจแล้วไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะให้ทำการผ่าตัดนะคะ คาดว่ามาตรการในการผ่อนคลายสถานพยาบาลนี้จะเริ่มสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ ก็คือสิ้นเดือนเมษายนส่วนอีกที่หนึ่งคนก็สงสัยกันเยอะเหมือนกันค่ะ ก็คือเรื่องของสถานเสริมความงามต่างๆ บางคนอยากจะไปโบท็อกซ์นะคะ อยากจะไปร้อยไหม ไปฉีดฟิลเลอร์ ตอนนี้เนี่ยยังคงปิดให้บริการต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นน้อยที่สุดนะคะ ด้านของสถาบันผิวหนังก็ยังคงชะลอการเปิดออกไปก่อนเช่นเดียวกันนะคะ